สวัสดีเจ้า วันนี้เราได้อิ้นคู่ของหลวงปู่คีมานะ อิ้นคู่เป็นความเชื่อของล้านนาว่าเป็นมนุษย์คู่แรกชายหญิง ซึ่งตัวจะอยู่ติดกันตลอดไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ตอนตายแล้วก็ตอนขึ้นสวรรค์ก็ไปวุ่นวายกับเทวดาจนทุกคนปั่นป่วนหมดนะจ๊ะ เหมือนกับอีฟอดัมของทางยุโรปนะ อิ้นคู่มีไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักครอบครัวไม่อบอุ่น อยากได้คู่อะไรอย่างเงี้ย เวลาทำเสน่ห์เขาก็จะใช้เนี่ยแหละ เป็นผูกขุ่นแต่หลังๆครูเขาวิวัฒนาการนะ ไม่ต้องฝังรูปฝังรอยคือพกพาได้เลย อันนี้จะไม่มีผีนะจ๊ะ ปลอดภัยได้ ของมาจากสุรินทร์ เป็นเกจิข้างหลังจะอุดฐานด้วยนะ แล้วก็เราจะมีคาถาและวิธีใช้ให้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ วันนี้เราจะลองปลุกดู ซึ่งถ้าของมันถ้าจะแรงอ่ะ ต้องครบด้วยทั้งไตพระและฆราวาส แล้วก็อันนี้จะดีเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะ เพราะชื่อรุ่นก็ชื่ออลังการและรุ่นมหาเศรษฐีหมื่นล้านนะ ของเราอาจจะแพงหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องแบ่งเงินไปทำบุญด้วย ตัวนี้เราปล่อย 1,500 แล้วกัน พร้อมส่งฟรี EMS ทั่วประเทศไทยนะจ๊ะ เรามาปลุกกันเลยดีกว่า เอหิปทวิมาหุโยอิสราเตโชนารยะคุอาจารย์ประสิทธิเม โอมิเหนื่อยอิงไกอิงฮักอิงหุงกอบคอยังอิงแปงใจฮักแปงเมียแปงตัวคอแปงตัวชูฮักเฮาแต่เนอร์เฮาแต่เนอร์ฮักเฮาแต่เนอร์ฮักเฮาแต่เนอร์โอมสวาโหม โอเคปลุกให้เสร็จแล้วพร้อมรบ แล้วก็เราจะเพิ่มคาถาเราให้อีกนะ องค์กรรมตัณหาราคะสัพพสิเนหาประสิทธิเต ใครได้ไปก็สนุกสนานบันเทิง สนุกแน่ ไม่โสดแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าโอเค โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่มาดูกันนะ โชคดีจ้า